แม้รัฐสภาจะเปิดประชุมมาแล้วถึง2ชั่วโมงด้วยกันโดยมีคุณชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุม2ชั่วโมงจนถึงขณะนี้ไม่สามารถที่จะลงมติในวาระ3ได้ที่ประชุมยังคงถกเถียงกันอยู่ในเรื่องของว่าร่างรัฐธรรมนูญนี้ ขัดข้อบังคับข้อที่86หรือไม่บรรยากาศที่นั่นเป็นอย่างไรคุณร่มฉัตรแก้วเขียวผู้สื่อข่าวททบ5จะรายงานมาให้ทราบครับ คุณร่มฉัตรเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณจักรพันธ์นะคะตามที่คุณจักรพันธ์บอกนะคะขณะนี้ยังคงเป็นการถกเถียงกันของสมาชิกซึ่งผ่านมากว่า2ชั่วโมงแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่สามารถหาข้อยุติได้ค่ะส่วนการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3วันนี้นะคะรัฐบาลก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีการล็อบบี้เพื่อขอเสียงสนับสนุนนะคะซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกค่ะว่าการลงมติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญวาระ3เป็นสิทธิของสมาชิกรัฐสภานะคะพร้อมยืนยันรัฐบาลไม่ได้ส่งคนไปล็อบบี้สวเพื่อขอเสียงสนับสนุนการลงมติส่วนกรณีนายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาแนะให้นายกรัฐมนตรีชะลอการประกาศยุบสภาออกไปก่อนนั้นนายสุเทพเห็นว่ายังไม่ถึงจังหวะที่จะหารือกันเรื่องนี้โดยขอรอให้เงื่อนไขทุกอย่างสมบูรณ์ตามที่นายกรัฐมนตรีกำหนดไว้จึงจะไปพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ด้านนายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันค่ะว่าสสพรรคภูมิใจไทยจะลงมติสนับสนุนสูตรสสแบบ375บวก125และเชื่อว่าคงไม่มีสสของพรรคฝืนมติพร้อมระบุว่ายังไม่ได้ยินข่าวพลตรีสนั่นขจรประสาทประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะย้ายมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยค่ะ ทางด้านพลตรีสนั่นขจรประสาทนะคะประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนาก็ปฏิเสธกระแสข่าวย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็ไม่มีความคิดตั้งพรรคการเมืองใหม่เพราะว่าพอใจในพรรคเล็กและหวังเพียงแค่เห็นบ้านเมืองสงบเท่านั้นค่ะ
ลูกชายยังไม่เจอเขาเลย
ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3วันนี้ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะโดยเฉพาะสัดส่วนสส375บวก125เนื่องจากพรรคร่วมรัฐบาลมีข้อตกลงไว้ล่วงหน้าแล้วทั้งนี้แม้การลงมติวาระ3จะผ่านความเห็นชอบแต่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีก็จะไม่ตัดสินใจยุบสภาค่ะ ด้านนายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรคาดว่าการลงมติพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3วันนี้จะใช้ระยะเวลาพิจารณาประมาณ4ชั่วโมงครึ่งนะคะส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อใดนั้นคงต้องรอให้ถึงวันที่18กุมภาพันธ์นี้ก่อนค่ะ สำหรับการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3มาตรา 190 และมาตรา 93 ถึง 98 ต้องล่าช้าออกไปนะคะเมื่อนายประยุทธ์ศิริพานิชสสพรรคเพื่อไทยเสนอยติด่วนให้มีการวินิจฉัยเรื่องความถูกต้องในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง2ฉบับในวาระที่1และ2เพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมหรือว่ายกเลิกนะคะจะต้องระบุเลขมาตราที่แก้ไขไว้ในหลักการและเหตุผลด้วยแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมก็เห็นว่าไม่ขัดต่อระเบียบข้อบังคับอย่างไรก็ตามแม้จะมีมติดังกล่าวนะคะแต่ก็มีการถกเถียงกันของสมาชิกเรื่องการลงยติด่วนจนประธานต้องสั่งพักการประชุม5นาทีค่ะจากนั้นนะคะประธานได้แจ้งให้ที่ประชุมรับทราบว่าจะไม่มีการพิจารณาว่ากระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาถูกต้องหรือไม่หากยังมีผู้ใดติดใจก็ขอให้ไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แม้ว่าจะมีท่าทีดังกล่าวออกมานะคะแต่ว่าขณะนี้ค่ะที่ประชุมก็ยังคงมีการถกเถียงกันและการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ยังไม่สามารถเริ่มต้นขึ้นได้นะคะทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณร่มฉัตรครับ
ขอบคุณค่ะ
ประเด็นที่เขาเถียงกันอยู่ก็คือว่า
ค่ะ
ในร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ 86 เนี่ยเขาบอกว่าให้เวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ระบุรายเลขมาตรามาด้วยแต่ว่าการแก้ไขตรงนี้ยังไม่ระบุเมื่อไม่ระบุเนี่ยก็จะมีคน
ค่ะ
ก็มากหมอนะฮะ
ค่ะ
มีคนบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องตามข้อบังคับนะฮะก็เถียงกันอยู่อย่างนี้ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องของวาระ3สมมติว่าตรงนี้ผ่านไปได้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการลงมติในวาระ3การลงมติในวาระ3นี่จะมีการขานชื่อเป็นรายบุคคลตั้งแต่อักษรกอไก่เรื่อยไปนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าในวาระ2ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เสียงที่สนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญทั้ง2ประเด็นเนี่ยมีอยู่298เสียง นะฮะ298 เสียงเนี่ยหลายคนก็บอกว่ายังไม่ใช่หลักประกันว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขในสูตร375บวก125เนี่ยจะผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาในวาระ3หรือไม่ นะครับ เพียงแต่ว่า298 เสียงเนี่ยคือต้นทุนของฝ่ายรัฐบาลที่มีอยู่ในมือ ส่วนความโน้มเอียงที่รัฐสภาจะเห็นชอบในขั้นสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนั้นอยู่ที่วันนี้ ขณะนี้ไปดูตัวเลขสสมี480 เสียงนะครับที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้480 เสียงก็มีทั้งฝ่ายค้านและก็มีทั้งฝ่ายรัฐบาลสองสภารวมกันขณะนี้มี630
ค่ะ
เสียงนะครับสวมี150 เสียงรวมกันแล้วเนี่ย630 เสียงเสียงที่เกินกึ่งหนึ่งคือ313 เสียงนะครับ ในคราวที่แล้ว298 เสียงที่สนับสนุนเนี่ยนะครับยังไม่ถือว่าถึง313คือเกินกึ่งหนึ่ง
ค่ะ
จะต้องหาจำนวนสมาชิกมาเติมให้ได้อีกอย่างน้อยๆเนี่ย15 เสียงถึงจะเกินกึ่งหนึ่ง คราวที่แล้วเนี่ยมีสมาชิกงดออกเสียงในวาระ2เนี่ย35 คนแล้วก็ไม่ลงคะแนน3คน
ค่ะ
ในจำนวน38 คนเนี่ยยังไว้ไมตรีไม่ถึงขั้นออกเสียงตรงกันข้ามกับสูตรนี้จึงไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนักสำหรับการสนับสนุนร่างนี้สูตรนี้ที่จะหาเสียงมาเติมเต็มโดยเฉพาะจากวุฒิสภานะครับ ที่ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากเย็นนั้นก็เหตุผลสำคัญก็คือมีเสียงจำนวนที่แน่นอนอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย38 เสียงเป็นเสียงสสพรรคร่วมรัฐบาลและเสียงสสรัฐบาลอีกจำนวนหนึ่งที่แฝงอยู่ที่ไม่สนับสนุนเสียงในพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่สนับสนุนเนี่ยเป็นเสียงของกลุ่มพลตรีสนั่นขจรประสาท
ค่ะ ค่ะ
ที่เคยหมายมั่นปั้นมือว่าสูตร400บวก100เนี่ยน่าจะผ่านรัฐสภาได้แล้วท่านก็สนับสนุนสูตรนี้มาตลอดนะครับในขณะที่เสียงสมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่เนี่ยยังสงวนท่าทีอยู่ในกลุ่มงดออกเสียงไม่ลงคะแนนและรวมถึงไม่เข้าร่วมประชุมโดยมี36เสียงเห็นชอบสูตร375บวก125อีก38เสียงไม่เห็นด้วยจึงเท่ากับว่าอีก76เสียงที่เหลือนั้นยังมีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนได้
ค่ะ ค่ะ
เราคงจะต้องติดตามกันการขานชื่อคงจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอย่างที่คุณร่มฉัตรแก้วเขียวได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องติดตามดูการประชุมและยิ่งเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของการที่มีการวินิจฉัยมีการถกเถียงว่าร่างรัฐธรรมนูญนี้ชอบด้วยข้อบังคับข้อที่86หรือไม่
ค่ะ ค่ะ ใช่ นั่นสิค่ะ
โอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นมีแน่นอนครับ
ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะแต่ว่าการลงมติในวาระที่3นี้ทางกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเขาบอกว่าจะไม่ไปรบกวนนะคะโดยพลตรีจำลองศรีเมืองก็ยืนยันว่าจะไม่เดินทางไปที่รัฐสภาอย่างแน่นอนแต่ว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปสักการะพระบรมรูปทรงม้าแทนก่อนจะกลับมาปักหลักที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ซึ่งล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเดินทางไปแล้วไปสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่5แล้วก็มีการปล่อยคาราวานรถบรรทุกสิ่งของความช่วยเหลือเพื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านในอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยจำนวน4คันรถบรรทุก6ล้อนะคะและต่อมาในเวลา 9:30 น.นะคะทางกลุ่มพันธมิตรก็ได้นำมวลชนเคลื่อนขบวนออกจากสะพานมัฆวานรังสรรค์ไปยังลานพระรูปนะคะลานพระบรมรูปทรงม้าเพื่อประกอบพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนปกป้องรักษาดินแดนต่อพระบรมรูปของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ด้วยโดยการเคลื่อนขบวนไปในครั้งนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยสกัดกั้นอยู่แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบคอยดูแลอยู่นะคะโดยเนื้อหาในการกล่าวปฏิญาณก็คือจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาแผ่นดินที่เสียไปให้กับกัมพูชากลับคืนมาทั้งหมดแล้วก็จะป้องกันไม่ให้ไทยเสียดินแดนเพิ่มเติมด้วยหลังจากกล่าวปฏิญาณเสร็จก็แยกย้ายกันเดินทางกลับสะพานมัฆวานรังสรรค์เช่นเดิม
ครับ
ในส่วนของการดูแลจากเจ้าหน้าที่นะคะด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล1ก็กล่าวนะคะว่าแม้ว่ากลุ่มพันธมิตรจะไม่เดินทางมาที่อาคารรัฐสภาก็ตามแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงตรึงกำลังแบบเต็มรูปแบบเมื่อถามว่ามีคำสั่งจากหน่วยความมั่นคงให้กลุ่มพันธมิตรออกจากพื้นที่ภายในเย็นวันนี้ทางพลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าจะมีการดำเนินการตามคำสั่งของสอรสแต่ว่าจะเน้นไปที่การเจรจาก่อนแล้วก็จะมีการนำประกาศของสอรสไปติดตรงพื้นที่การชุมนุมนะคะว่าส่วนไหนเป็นส่วนห่วงห้ามบ้างซึ่งเรื่องนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าเย็นนี้เนี่ยเราจะขับรถผ่านที่สะพานมัฆวานได้หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาดูสถานการณ์ในอียิปต์ซึ่งตอนนี้อึมครึมถึงแม้ว่าฮอสนีมูบารักจะบอกว่าจะถ่ายโอนอำนาจบางส่วนให้กับรองประธานาธิบดีก็ตามแต่สถานการณ์ยังอึมครึมครับ
ค่ะ บางส่วน ค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดในประเทศอียิปต์ประธานาธิบดีฮอสนีมูบารักได้ประกาศว่าจะไม่ลาออกจากตำแหน่งทันทีตามคำเรียกร้องของผู้ชุมนุมขับไล่ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีอียิปต์แถลงผ่านโทรทัศน์เมื่อวานนี้ว่ายืนยันจะไม่ลาออกทันทีตามคำเรียกร้องของผู้ชุมนุมแต่จะมอบหมายอำนาจบางส่วนแก่รองประธานาธิบดีโอมาสุไลมานโดยตัวเขาจะยังคงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปตลอดช่วงการถ่ายโอนอำนาจจนกว่าจะถึงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ถ้อยแถลงดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้ประท้วงจำนวนนับแสนที่รวมตัวกันที่จัตุรัสทาเรียใจกลางกรุงไคโรเป็นเวลากว่า2 สัปดาห์เป็นอย่างมากเนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงผู้นำทางทหารประกาศว่าทหารจะเข้ามาแทรกแซงเพื่อความมั่นคงของประเทศและมองว่าการเรียกร้องของผู้ประท้วงได้รับการตอบสนองแล้ว นอกจากคำมั่นมอบหมายอำนาจบางส่วนแก่โอมาสุไลมานรองประธานาธิบดีแล้วมูบารักยังเสนอปฏิรูปรัฐธรรมนูญด้วย
ค่ะ ในส่วนของอียิปต์นะคะก็ต้องบอกว่าทางประชาชนผู้ประท้วงก็ยังไม่พอใจนะคะเนื่องจากว่าทางมูบารักยังไม่ลาออกถึงแม้ว่าจะมีการถ่ายโอนอำนาจบางส่วนมาที่เรื่องของโครงการบริหารจัดการอนุรักษ์ผืนป่าตะวันตกนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนกับทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะนี่เป็นระยะที่2แล้วนะคะเป็นการส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนและหน่วยงานในพื้นที่คุ้มครองให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนด้วยโดยในปีนี้นะคะทางปตท.ก็จะสนับสนุนงบประมาณตลอดระยะเวลา
ครับ
5 ปีเลยตั้งแต่พ.ศ. 2553 ถึง 2557 รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเกือบ 26 ล้านบาทค่ะ
ครับข่าวดีสำหรับคนที่ไม่มีงานทำ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวคุณเอิร์กมาแล้วเดี๋ยว
ค่ะ คนนี้มีงานทำแน่นอนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
มีงานทำแล้ว รออยู่นานเดี๋ยวเหงาสวัสดีครับ
พี่จักรรู้จักหนุ่มหล่อท่านนี้ไหมคะ
คุณน่ะ
นี่
หน้าตาคล้ายๆอยู่แถวๆพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ
ถูกต้องค่ะเขาก็คือหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลนั่นเองสังเกตสีหน้าเขาสิคะคุณผู้ชมตอนนี้สีหน้าเป็นสีชมพูเลยทีเดียวเพราะว่า
สงสัยจะมีความรัก
กำลังมีความรักเบ่งบาน
ต้อนรับวาเลนไทน์
ถูกต้องกับสาวที่ชื่อว่านาเดียนิมิตวานิชเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีการพูดคุยสัมภาษณ์เปิดใจกับนาเดียค่ะสักครู่เดียวค่ะ